สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการโหนกระสือจากพี่นวลกันนะคะอ่าเรื่องราวของวันนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับอ่าทางกฎหมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคู่กรณีหรือว่าโจทก์นะคะว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นวลแล้วก็ทุกคนนะคะ คือเรื่องของเรื่องนะคะ น้องชายดิฉันนะคะชื่อนกนะคะ ได้ไปถูกเขาหลอกลวงมานะคะ เรื่องการทำสัญญากู้ยืมเงินนะคะ โดยฝ่ายที่มาหลอกลวงเนี่ยชื่อช้างนะคะ ได้เชิญชวนน้องดิฉันเนี่ย นายนกเนี่ย ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกานะคะ โดยมีค่าเดินทางเนี่ยสามแสนบาท แต่นายนกน้องดิฉันเนี่ยมีหนึ่งแสนบาท นายช้างเลยให้ยืมสองแสนบาท แต่นายช้างเนี่ยได้ทำสัญญากู้เงินสองแสนบาท โดยจำโดยให้น้อง นกดิฉันเนี่ยจำนองที่ดินจำนวนสองแสนบาทค่ะ เป็น สัญญาเป็นสัญญากู้ค่ะ หลังจากได้ทำสัญญาค่ะนายช้างก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาติดต่อมาเองค่ะ แต่สุดท้ายนายช้างเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อมา แล้วก็เขาหายไปค่ะ ทางเราเนี่ยก็ได้ไป ตามหานายช้างค่ะ แต่แล้วคนข้างบ้านนายช้างก็บอกว่านายช้างเนี่ยได้ย้ายหนีไปแล้วค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะมาปรึกษาเรื่องกฎหมายค่ะ ว่าต้องดำเนินคดียังไงค่ะ
ค่ะในเรื่องคดีแบบนี้นะคะเราก็ต้องมาฟังจากคุณอรัญญาซึ่งเป็นผู้ปรึกษากฎหมายนะคะว่าเราต้องดำเนินคดีกันยังไงค่ะ
ค่ะ คดีดังกล่าวนะคะ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงแล้วนะคะ เห็นได้ว่าการกระทำของนายช้างนะคะ เข้าข่ายการเป็นการหลอกลวง โดยเจตนาเพื่อให้โจทก์โอนทรัพย์สินและสิทธิจำนองที่ดิน ซึ่งเป็นทั้งความผิดทางแพ่งและทางอาญา โดยในทางแพ่งถือว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงิน และ สัญญาจำนอง เป็นโมฆะค่ะ เพราะเกิดจากการฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคสองค่ะ
ดิฉันขอแนวทางการดำเนินคดีให้น้องดิฉันได้ไหมคะ คุณสามารถแนะนำได้ไหมคะ
อ่าได้เลยค่ะ แนวทางการแนวทางในการดำเนินการในทางแพ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะหนึ่งนะคะให้ยื่นคำฟ้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สิบเจ็ด คดีนี้เกี่ยวกับทรัพย์ที่มีอยู่แน่นอนนะคะ ที่ดินจำนองที่ตั้งอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็คือที่ดินที่นายนกจำนายนกไปยื่นจำนองค่ะ มันมีที่ดินอ่ะมันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา โจทก์จึงสามารถฟ้องได้ที่นครราชสีมาค่ะ มันมันง่ายต่อการ มันง่ายและสะดวกต่อการบังคับคดีเกี่ยวกับที่ดิน แนะนำให้ฟ้องต่อศาลแนะนำให้ฟ้องต่อศาลจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดทำคำฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ คำฟ้องต้องระบุชื่อที่อยู่ของคู่ความ ข้อเท็จจริงของคดี ข้อกฎหมายที่อ้างอิง คำขอท้ายฟ้อง เช่น ขอให้คืนเงิน หนึ่งแสน บาท พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และคืนโฉนดที่ดิน จำนวน สองแสน บาท หรือ ใบโฉนดที่ดินคืน ค่ะ สรุปโดยรวมนะคะในคดีนี้นายนกสามารถดำเนินคดีแพ่งเพื่อเรียกเพื่อเรียกคืนเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท และไถ่ถอนที่ดินคืนจากการจำนองได้โดยยื่นต่อโดยยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดนครราชสีมาตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งประมวลวิธีพิจารณาความแพ่งพร้อมอ้างสิทธิตามมาตรา ห้าสิบห้า และมาตรา แปดสิบ ในการยื่นคำฟ้องและหากศาลพิพากษาให้ชนะคดีในการดำเนินการบังคับคดีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งพร้อมทั้งดำเนินคดีอาญาฐานฉ้อโกง ตามมาตรา สามร้อยสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมและทรัพย์สินคืนครบถ้วน คดีก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าสามารถถ้าจะฟ้องก็แนะนำให้ฟ้องศาลจังหวัดนครราชสีมานะคะ เพราะว่าที่ดินอยู่ที่ฐานจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยเข้าใจแล้วก็ จะกลับไปดำเนินคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะรายการโหนกระแสพี่นวล อ่ากัญชานะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ